สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสิงห์บลูเชลซีครับตอนนี้ตัดเหลือเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นครับว่าที่กุนซือใหม่เชลซีฤดูกาลหน้าครับเชลซีกำลังอยู่ในช่วงสรรหากุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการครับหลังแยกทางกับเมาริซิโอ โปเชตติโนในฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งปิดฉากไปนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้ไม่เข้าตาบอร์ดบริหารแล้วก็คุยกันลงตัวแยกย้ายครับเดวิดออสตินครับนักข่าวเดอะแอตแลนติกก็รายงานว่าเชลซีครับไม่ได้พิจารณาต่อคีเลนแมคเคนนาที่สร้างผลงานผ่าอิปสวิชทาวน์เนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าเป็นตัวเลือกและก็อีกอย่างคือโปรไฟล์ก็ยังไม่เข้าขั้นที่ทางด้านบอร์ดบริหารของเชลซีต้องการนะครับทำให้ตอนนี้ครับตัวเลือกของทัพสิงห์บลูนั้นเหลือเพียงแค่ 2 รายเท่านั้นครับนั่นก็คือเอนโซมาเลสกานายใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพและก็โทมัสแฟรงก์กุนซือณปัจจุบันของพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดครับขณะที่โรเบนอโมริมของสปอร์ติ้งลิสบอนที่เคยบินมาเจรจากับเชลซีก็โดนปัดตกลงไปเช่นเดียวกันครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในตัวเลือกครับเพราะว่าพี่แกไม่มีประสบการณ์ในเกาะอังกฤษนะครับทางด้านสิงห์บลูยังอยากได้ผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์คุมทีมระดับพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับผมสุดท้ายแล้วครับทางด้านเชลซีจะได้ใครมาคุมทีมฤดูกาลหน้าก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วครับที่แน่ๆครับต้องให้โอกาสต้องให้เวลาครับเพราะว่าตอนนี้ใครจะเข้ามาคุมเชลซีก็เหมือนรับเผือกร้อนแล้วครับถ้าไม่ให้เวลาไม่สนับสนุนเพียงพอก็ไม่ต่างอะไรกับทางด้าน พอร์ตโปเซติโนแล้วครับก็ต้องรอดูรอลุ้นกันต่อไปครับว่ากุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีนั้นจะเป็นใครนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ